เหม็นอะไรเนี่ยแค่สำลักเนี่ย
ไปกัน ทั้งดินพืชพันธุ์ต่างๆน้ำขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ห่วงโซ่อาหาร และภูมิอากาศของโลก สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ถูกทำให้เสียหายอย่างรุนแรง การอยู่รอดของมนุษย์ตกอยู่ในขั้นวิกฤต นี่คือสิ่งที่มนุษย์กำลังประสบอยู่สิ่งเหล่านี้คือมหันตภัยใหญ่หลวงที่เราจะเผชิญ
มหันตภัยใหญ่หลวงเหรอนี่คือมหันตภัยใหญ่
สิ่งเหล่านี้อยู่ในคำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์ที่ว่า เพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากยิ่งใหญ่ อย่างที่ไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย
อาเมน
มาพูดถึงความเสียหายต่อพืชพันธุ์ของโลกกันครับ เพราะการทำลายป่าอย่างเกินขอบเขต ตอนนี้ ป่าไม้ของโลกนี้ หายไป1 ใน 3ของป่าไม้ทั้งหมดแล้ว
ฮะ1 ใน 3เลยเหรอ
แล้ว1 ใน 3นี่ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่เป็น2 เท่าของสหรัฐอเมริกาเลยครับ
ต้นไม้ถูกตัดไปเยอะแค่ไหนเนี่ย
มนุษย์ทำบาปมหันต์จริง
พวกเขาละโมบไม่สนผลลัพธ์เลย
ป่าไม้ถูกตัดไปเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ซึ่งลดจำนวนของต้นไม้ลง พื้นที่ป่ามีขนาดเล็กลง และสภาพอากาศก็แห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแห้งแล้งมากๆก็จะเกิดไฟป่าขึ้นมา ไฟป่าเผาไหม้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนขนาดของพื้นที่ป่าลดลงอีก การเกิดไฟป่าบ่อยครั้ง ลดจำนวนต้นไม้และป่า และพอป่าไม้ลดลงก็เกิดไฟป่าบ่อยขึ้น กลายเป็นวงจรอุบาทถูกไหมครับ
ใช่
ช่างน่าสิ้นหวังจริงๆ
ตายจริงพวกเราไม่จกเหกันเหรอ
อเมริกาใต้มีป่าดิบชื้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รู้ไหมว่าที่ไหน
ไม่รู้เลย
เอ๊ะ
นั่นสิ
ใช่ป่าดิบชื้นแอมะซอนหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับถูกต้อง ผมได้ยินว่าในปี 2004 ที่นั่นเกิดไฟป่ามากกว่า 200,000 ครั้ง
มากกว่า 200,000 ครั้งเลยเหรอ
นี่ ใน1 ปีนะในปีเดียวเท่านั้น
นั่นมันเลวร้ายมากเลย
คนที่นั่นรอดมาได้ยังไง
กล่าวกันว่า
นั้นต้องร้อนมาก
ป่าดิบชื้นแอมะซอนคือปอดของโลกใบนี้
ปอดของโลกเหรอหมายความว่ายังไง
หมายความว่าป่านี้ช่วยโลกหายใจ กรองและทำให้อากาศบริสุทธิ์ นอกจากจะให้ออกซิเจนแก่มนุษย์แล้ว ยังดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่คนหายใจออกมา และก๊าซของเสียที่อุตสาหกรรมสมัยใหม่ปล่อยออกมาอย่างเช่นรถยนต์เครื่องปรับอากาศและโรงงานเคมีทั้งหลายได้อีกด้วย ทำให้อัตราการเกิดโลกร้อนช้าลง ป่าดิบชื้นแอมะซอน สำคัญต่อมวลมนุษย์มากจริงๆ
จริงด้วยป่าสำคัญกับเรามาก
น่าเสียดายเพราะมีการตัดไม้ที่ป่าดิบชื้นแอมะซอนอย่างต่อเนื่องและการทำลายจากไฟป่า ป่าดิบชื้นแอมะซอนเลยเล็กลงเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าเมื่อดูจากอัตราการสูญเสียในปัจจุบันนี้แล้ว ในอนาคต ป่าแอมะซอนอาจจะหายไปไม่เหลืออยู่เลย
อะไรนะหายไปไม่เหลือเลยเหรอ
ร้ายแรงมากเลยนะ
ป่าแอมะซอนสามารถบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุและกระแสลมได้ในระดับหนึ่ง พืชพันธุ์อันเขียวขจีที่นั่นสามารถบรรเทาผลกระทบจากฝนตกและลดความเร็วลมได้ ลดการทำลายล้างที่พายุส่งผลต่อมนุษย์ เห็นไหมครับ แค่ป่าดิบชื้นแอมะซอนก็ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อพวกเราแล้ว คงนึกออกนะครับ ว่าผลกระทบต่อมวลมนุษย์ จากการที่ป่ามากมายทั่วโลกถูกตัดทำลาย หรือถูกไฟป่าเผาวอดย่อมใหญ่หลวงกว่านั้น
จริงด้วย
ดังนั้นสภาพอากาศก็เริ่มผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ และอากาศก็แย่ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนคืนได้ นี่คือมหันตภัยใหญ่หลวงไม่ใช่เหรอ
นี่คือมหันตภัยใหญ่หลวง
มิน่าล่ะอากาศถึงได้ร้อนขึ้นเรื่อย
ๆจริงมากๆเลยอากาศมีแต่ร้อนขึ้นและก็ร้อนขึ้นแต่ละปีร้อนกว่า
2 ปีมานี้อากาศทั้งร้อนทั้งหนาว ในช่วงฤดูเดียวกันอากาศหนาวกว่าปีก่อน
ๆใช่ค่ะสภาพอากาศเดี๋ยวนี้แปลกมากเลยร้อนจนตับจะแตกแล้วก็หนาวจนจับใจ
นี่เกี่ยวกับการที่หลายคนเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่า
เกี่ยวแน่นอนอยู่แล้ว
ผืนป่ากำลังลดลงทุ่งหญ้าก็เหลือไม่มากเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงล่ะคงไม่กระทบพวกเราหรอกใช่ไหม
ใช่
อาจจะกระทบคนเลี้ยงปศุสัตว์นะไม่ก็คนที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า
เฮ้ย ที่จริงแล้วบทบาทของทุ่งหญ้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าป่าไม้เลย พวกมันก็สามารถฟอกอากาศอุ้มน้ำกันลมและยึดทรายไว้ได้ด้วย ทุ่งหญ้ามีบทบาทเยอะมากๆและมีความสำคัญต่อมนุษย์มากเหมือนกัน ลองคิดดูสิ พอทุ่งหญ้าเสื่อมโทรมก็ไม่มีอะไรยึดดินเอาไว้ถูกไหม
จริงด้วย
แล้วเหตุการณ์ดินถล่มโคลนถล่มและพายุทรายจะไม่เกิดบ่อยขึ้นเหรอ
จริงด้วย
จริงด้วยนะ
แล้วภัยแล้งก็ตามมาติดๆเกิดสภาพอากาศสุดขั้วบ่อยครั้ง พอมีภัยแล้งภูมิอากาศผิดปกติผู้คนก็ใช้ชีวิตได้ยาก แล้วคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพืชและพวกสัตว์ทั้งหมดล่ะ
ยากที่พวกมันจะอยู่
ใช่แล้ว
ต้อง
ตอนนี้จำนวนของหมาป่าน้อยลงเรื่อยๆถูกคนฆ่าภูมิอากาศก็แย่ลงเรื่อยๆ
ไม่ใช่แค่หมาป่านะสัตว์ชนิดอื่นก็น้อยลงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาพูดถูก
ใช่
สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวพวกเรา เป็นสิ่งที่พวกเราประสบมาและได้เห็นด้วยตาตัวเอง เมื่อ100 ปีก่อน การเกิดไฟป่าการเกิดภัยแล้งและการเกิดโคลนถล่มเป็นครั้งคราวอย่างมากก็เป็นแค่ภัยธรรมชาติ แต่ภัยพิบัติที่เห็นกันอยู่นี้ไม่ธรรมดาหรอก
เอ๊ะยังไงคะมันก็ภัยพิบัติไม่ใช่หรอ
นั่นสิก็ภัยพิบัติเหมือนกันหมด
ลองคิดดู ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นไปทั่วโลก และเกิดต่อเนื่องพออย่างหนึ่งจบไปอีกอย่างหนึ่งก็มา และขนาดก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเกิดไฟป่าในเอเชีย วันต่อมามีข่าวเกิดไฟป่าในทวีปอเมริกาวันหนึ่งเกิดในอเมริกาเหนือวันต่อมาเกิดในอเมริกาใต้ วันหนึ่งเกิดในออสเตรเลียวันต่อมาเกิดในแคนาดา เพื่อดับไฟเหล่านี้พวกเขาถึงกับต้องส่งเครื่องบินออกไป มนุษย์ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผู้คนได้แต่เฝ้าดูไฟเหล่านี้เผาไหม้บ้านเรือนของตัวเอง พวกเขาจำเป็นต้องทิ้งบ้านไป พอไฟเริ่มไหม้ก็กินเวลาอยู่นานหลายเดือน ไฟเหล่านี้ไหม้ลามไปหลายประเทศ มหันตภัยใหญ่หลวงแบบนี้จะเป็นภัยธรรมชาติได้ยังไง มหันตภัยเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องและขยายไปทั่วโลก เมื่อดูจากผลลัพธ์ของพวกมันแล้ว พวกมันย้อนคืนไม่ได้ และก็แก้ไขไม่ได้ด้วย ดูจากตอนนี้แล้วสำหรับมวลมนุษย์ นี่คือมหันตภัยที่มีพลังทำลายล้างอย่างที่ไม่มีอะไรมาเปรียบได้เลย
ทำลายล้างงั้นเหรอ
นักวิทยาศาสตร์พูดว่า ดูจากความเร็วต่อความเสียหายของป่าไม้ทุ่งหญ้าและพืชพันธุ์แล้ว สภาพแวดล้อมของมนุษยชาติจะแย่ลงอย่างรวดเร็วในไม่กี่ทศวรรษและมวลมนุษย์ก็เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์
ใครจะสูญพันธุ์ ใครเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เหรอ
โธ่ไม่ได้ยินเหรอตั้งใจฟังสิมวลมนุษย์ไงพวกเรานี่แหละมวลมนุษย์จะสูญพันธุ์
ใช่แล้วใช่แล้ว พูดอีกอย่างคือ การที่ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้น และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจะนำโลกไปสู่จุดจบ และมวลมนุษย์ก็จะพบจุดจบเช่นกัน บอกผมหน่อย นี่ไม่ใช่มหันตภัยใหญ่หลวงหรอกเหรอ
มันก็ถูกของเขานะ ใช่แล้ว
นี่เป็นมหันตภัยใหญ่หลวงจริงๆฉันเคยคิดว่าพวกมันเป็นแค่ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติเหล่านี้น่ะ ต่างจากมหันตภัยใหญ่หลวงในธรรมชาติจริงๆ ทำไมก่อนหน้านี้เราถึงมองไม่ออกนะ
ฉันเห็นด้วย
เมื่อพวกคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ก็ลองคิดดูนะครับว่าใช่หรือไม่ที่มหันตภัยใหญ่หลวงนี้ลุล่วงวิวรณ์บทที่8ข้อ7เมื่อทูตสวรรค์องค์แรกเป่าแตรขึ้นลูกเห็บและไฟที่ปนด้วยเลือดก็ตกลงมาบนแผ่นดินโลก แผ่นดินโลกก็ถูกเผาไป1/3ต้นไม้ถูกเผาไป1/3และหญ้าเขียวสดถูกเผาไปทั้งหมด
จริงด้วย ตรงกันเปียบเลย มหันตภัยใหญ่หลวงมาถึงแล้วแต่เรายังอยู่ในความมืด จนไม่รู้ตัวเลย
มิน่าล่ะถึงได้ร้อนขึ้นทุกปี อากาศก็เลวร้ายลงเรื่อยๆพายุทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือก็รุนแรงขึ้นเรื่อย
ๆบางที่ก็มีหิมะตกเดือนมิถุนาด้วย
ถ้ายังเป็นแบบนี้เห็นท่าภัยแล้งคงไม่จบสิ้นใครจะรู้ว่าปีไหนเราจะไม่เหลืออาหาร
ใช่เลยครับ
เมื่อก่อนเราหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นไม่เคยคิดเลยว่าจะมีแต่แย่ลง
พูด
เขาพูดย้อนคืนไม่ได้ นี่คือมหันตภัยใหญ่หลวงจริง
ๆคิดดูสิ แค่ความเสียหายของพืชพันธุ์แง่มุมเดียวก็
เฮ้ยเด็กคนนั้นอีกแล้ว
เขากำลังทุกข์จริงๆ
แค่ความเสียหายของพืชพันธุ์แง่มุมเดียวก็ส่งผลต่อการอยู่รอดของพวกเราโดยตรงแล้ว ชีวิต จะมีแต่ยากลำบากขึ้นสำหรับมนุษย์ในอนาคต
หมอหงคะหมอหงคะ
นี่โรคเขากำเริบได้ยังไงรีบพาเขาไปข้างใน
เร็วเข้าเร็วเร็ว เร็ว
วางเขาลงตรงนั้น
หนูปวดพอฉีดยา ก็หายปวดแล้วนะลูกรัก
หมอหงคะเร็วเข้า
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ที่นี่มีชาวบ้านหลายคนมาให้พี่หงรักษาทุกวันเลย
อ๋อ
เอ๊ะทำไมหมู่บ้านนี้ถึงมีคนป่วยมากขนาดนี้ล่ะ
มีโรงงานหลอมใกล้หมู่บ้านนี้ค่ะ เพราะพิษจากตะกั่วกระดูกของชาวบ้านบางคนในหมู่บ้านนี้จึงผิดรูปร่างผู้หญิงบางคนแท้งแล้วแท้งอีก
เด็กๆก็เอาแต่ร้องเสียงดังว่าปวดหัวจนเรียนหนังสือไม่ได้ ใช่ค่ะ เพราะพิษจากตะกั่วทำให้มีเด็กสมองพิการและเป็นโรคลมชักไปหลายคนแล้วเด็กที่เป็นลมชักคนนั้นมาหาหมอหงที่นี่เกือบทุกวันเลยนะคะฉันละสงสารเด็กคนนั้นจริงๆ
ใช่ แม่น้ำข้างโรงงานนั่นน่ะทั้งเหม็นทั้งโสโครกเลย เมื่อก่อนเด็กๆมักจะไปเล่นกันแถวนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าไปแล้วค่ะ ฉันได้ยินมาว่าน้ำบาดาลก็ปนเปื้อนแล้วเหมือนกัน
เอ๊ะ
ปนเปื้อน
พอคุณพูดถึงเรื่องน้ำผมก็นึกออก เรื่องน้ำนี่เป็นปัญหาของจริงเลยครับ การเติบโตทางอุตสาหกรรม นำไปสู่การปล่อยก๊าซของเสีย การปล่อยสารเคมีเป็นพิษ และขยะทุกชนิด ซึ่งทำให้อากาศแม่น้ำและมหาสมุทรปนเปื้อน แม้แต่น้ำบาดาลก็ไม่เว้น น้ำในแม่น้ำและทะเลมีแต่สกปรกขึ้นทุกที มีขยะลอยอยู่ทั่วผิวน้ำ และใต้น้ำก็มีโลหะหนักอยู่ สัตว์น้ำเหล่านี้ล้วนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด พวกมันมารวมตัวกันเกยตื้นฆ่าตัวตาย นี่เป็นการประท้วงมวลมนุษย์ ตอนนี้แม่น้ำเกือบทุกสายบนโลกใบนี้ปนเปื้อนหมดแล้ว ในประเทศจีน ว่ากันว่าทะเลสาบและอ่างเก็บน้ำส่วนใหญ่ได้รับการปนเปื้อนอย่างร้ายแรง ให้สัมผัสผิวของเราโดยตรงยังไม่ได้เลย น้ำจำนวนมากใช้เพื่อการชลประทานยังไม่ได้ด้วยซ้ำ คุณคิดว่า ถ้าคนดื่มน้ำนั่นเข้าไปจะเป็นยังไง
จะรอด
ต่อให้ไม่ตายก็ต้องป่วยหนักแน่ๆ
มีหน้าล่ะ
ทางรัฐบาลกลาง
ไปทั่ว
แถลงในปีนี้โดยกล่าวว่า ภายในปี 2030 แหล่งน้ำทั้งหมดของจีนจะแทบไม่เหลือเลย ซึ่งแปลว่าจะไม่เหลือน้ำที่ใช้ได้เลย
ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำดื่มอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงอนาคตหรอก
ที่เราดื่มกันอยู่ใช่น้ำเหรอเป็นยาพิษที่ตายผ่อนส่งต่างหาก
มีอย่างอื่นให้ดื่มหรือไง
เราทำอะไรไม่ได้หรอก
ในวิวรณ์บทที่ 8 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 กล่าวว่า เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่ 3 เป่าแตรขึ้น ก็มีดาวใหญ่ดวงหนึ่งที่ลุกไหม้เหมือนอย่างคบเพลิงตกลงมาจากท้องฟ้า ตกลงไปใน1/3ของแม่น้ำทั้งหลาย และในบ่อน้ำพุทั้งหลาย ดาวดวงนี้มีชื่อว่าบรเพชร น้ำปริมาณ1/3ก็กลายเป็นรสขม และคนมากมายตายไป เพราะเหตุน้ำนั้นถูกทำให้ขม คิดดูสิครับ สิ่งที่บทตอนนี้กล่าวถึง ตรงกับสภาวะของมลพิษทางน้ำในปัจจุบันเลยไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย
คิดว่ายังไง บทตอนนี้ลุล่วงไปแล้วหรือยัง
น้ำปริมาณ1/3ก็กลายเป็นรสขม และคนมากมายตายไปเพราะเหตุน้ำนั้นถูกทำให้ขม ตายจริงดูเหมือนว่าจะลุล่วงทั้งหมดแล้วนะ
ร้ายแรงมาก
ร้ายแรงขนาดนี้เลย
เห็นไหมครับ น้ำปริมาณ1/3ก็กลายเป็นรสขมและน้ำนั้นถูกทำให้ขมที่กล่าวตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของมหันตภัยใหญ่หลวงแล้ว ดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ ระดับมลพิษในน้ำไม่ได้เกิน1 ใน 3เหมือนที่กล่าวถึงตรงนี้แล้วเหรอครับ
เกินไปมากเลยนะเนี่ย
คงนึกภาพออกนะครับ ว่าตอนนี้มหันตภัยใหญ่หลวง ได้ขยายวงกว้างไปไกลขนาดไหนแล้ว
มหันตภัยใหญ่หลวงได้เริ่มขึ้นแล้วจริงๆ
ฉันอ่านวิวรณ์ก็บ่อยแต่ไม่รู้เลยว่าบทตอนนี้ได้ลุล่วงไปแล้ว ฉันไม่ตระหนักเลยว่าทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นแล้ว
ทำไมพวกเราถึงไม่รู้ตัวเลยนะ
เมื่อดูขอบเขตของมหันตภัยใหญ่หลวงพวกนี้แล้ว พวกมันไม่ได้เพิ่งเริ่มแน่นอน แต่เกินขอบเขตจากคำเผยพระวจนะในหนังสือวิวรณ์ไปไกลมากแล้ว
จริงด้วย
ลองคิดดูนะ นับจากตอนนี้ไปจนถึงความพินาศของมวลมนุษย์ จะเหลือเวลาเท่าไหร่กัน คงเหลือเวลาไม่มากนักหรอก นับตั้งแต่ที่มวลมนุษย์เริ่มทำอุตสาหกรรมในวงกว้างจนทำให้น้ำมีความปนเปื้อนสูงถึงระดับนี้ ใช้เวลากี่ปีเหรอ
40-50 ปี
50-60 ปีเหรอ
ฟังนะครับ ภายใน 50-60 ปีน้ำทั่วโลกได้ถูกปนเปื้อนจนหมดและผู้คนก็ไม่มีน้ำดื่ม 50-60 ปีที่น้ำปนเปื้อนทำให้โลกอยู่ในสถานการณ์ร้ายแรง ดังนั้นคิดดูว่า โลกจะไปต่ออีก50 ปี ถึง60 ปีได้เหรอ
คนรุ่นเราเจอหนักเลยนะครับ ผมนึกว่าโชคดีที่ได้เกิดในสังคมใหม่นี้มีชีวิตที่ดีแต่ในความเป็นจริงเราไม่มีน้ำสะอาดให้ดื่มด้วยซ้ำแถมเป็นโรคประหลาดอีก
ถูกต้องที่สุด
ไม่ได้มีแต่พวกคุณที่พบเจอเรื่องแบบนี้ น้ำทั้งหมดบนโลกปนเปื้อนหมดแล้ว คนในพื้นที่อื่นก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน มนุษย์เรากับพวกสัตว์น้ำทั้งหมด กำลังเผชิญสิ่งเดียวกัน พวกมันอาศัยอยู่ในน้ำไม่ได้ และถึงเราจะไม่ได้อยู่ในน้ำแต่ก็ทุกข์ทนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
คุณอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้คิดว่าที่นี่ไม่มีน้ำสะอาดเลยทำให้คนเป็นโรคแปลกๆแต่หลายคนในพื้นที่อื่นก็เป็นโรคแปลกๆเหมือนกับคนที่นี่ นี่ พวกคุณไม่เคยได้ยินเรื่องหมู่บ้านมะเร็งและหมู่บ้านลูคีเมียเหรอ
มีหมู่บ้านมะเร็งด้วยเหรอ
ตอนนี้น้ำบนโลกปนเปื้อนหมดแล้ว อากาศก็ปนเปื้อนเหมือนกัน ผู้คนพูดว่านี่คือ ระดับขีดอันตรายของมลพิษทางน้ำ
ขีดอันตรายเหรอ
ใช่เราไม่มีหวังเลย สถานการณ์มีแต่จะแย่ลงทุกทีทุกทีและไม่มีทางดีขึ้นได้เลย ต่อไปในอนาคต ผู้คนมีแต่จะทรมานจากโรคภัยสารพัดชนิดซึ่งเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษา พวกเขาจะต้องอยู่อย่างเจ็บปวด และทรมานจนจากโลกนี้ไป นี่คืออนาคตที่มวลมนุษย์จะต้องพบเจอ การที่คุณรักษาคนป่วย ก็ได้แค่บรรเทาความเจ็บปวดให้พวกเขาเท่านั้นคุณไม่อาจแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้อย่างแน่นอน
จริงมากเลยเหรอครับผมก็รู้ดีไม่มีใครช่วยพวกเขาได้
คุณไม่ต้องกังวลหรอกลืมเรื่องช่วยคนอื่นเถอะรีบช่วยตัวเองให้รอดกันดีกว่า
จริงด้วย พวกเราเอาตัวเองยังไม่รอดด้วยซ้ำ
นี่คือมหันตภัยใหญ่หลวงจริงๆเอ๊ะนี่เกี่ยวกับการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้ายังไงครับ
ใช่แล้วล่ะต้องช่วยกันนะนั่นสิ
ในยอห์นบทที่16ข้อที่12ถึงข้อที่13องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าเรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกกับพวกท่าน แต่ตอนนี้ท่านยังรับไม่ไหว เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล พระเจ้ากำลังทรงพระราชกิจนี้ในช่วงมหันตภัย เมื่อมหันตภัยทั้งหมดสิ้นสุดลง พระเจ้าก็จะทรงสร้างกลุ่มผู้ชนะขึ้นมาและรับขึ้นสู่ราชอาณาจักรแห่งสวรรค์ นี่ลุล่วงพระวจนะในหนังสือวิวรณ์ คนเหล่านี้มาจากความทุกข์ยากอันใหญ่หลวง พวกเขาชำระล้างเสื้อผ้าด้วยพระโลหิตของพระเมสสโปดกจนสะอาด แผ่นดินไหวหนีแล้ว พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์โปรดคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติด้วยเถิด พระเจ้าความอยู่รอดของพวกเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์โปรดคุ้มครองและทรงนำพวกเราด้วยเถิด
ตามรายงานของศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวจีนเมื่อเวลา 14:28 น.วันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2008 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.0 แมกนิจูดในเขตเหวินฉวนมณฑลเสฉวน ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ละติจูด 31 องศาเหนือ ลองจิจูด 103.4 องศาตะวันออก ยกเว้นมณฑลจีหลินเฮยหลงเจียงและซินเจียงซึ่งไม่มีรายงานแผ่นดินไหว จังหวัดอื่นๆรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน มีผู้เสียชีวิต 69,227 คน สูญหาย 17,923 คน บาดเจ็บ 374,643 คน ไร้ที่อยู่ 19,930,300 คน จำนวนผู้ได้รับผลกระทบสูงถึง 46 ล้าน 250,000